ซ่อนคลิปแทบไม่ทัน ก้อย นัตตี้ ดรีม เจอถล่มยับ ปมเชิญโอม ภวัตร่วมรายการ กลายเป็นดราม่าเมื่อรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ ที่มีพิธีกรเพื่อนสนิทสามคน ก้อยอรัชพร นัตตี้ และดรีม เนื่องจากทางรายการได้เชิญนักแสดงหนุ่ม โอม ภวัตมาร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่พอคลิป อี พี นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถล่มยับใต้คลิป ซึ่งต่อมาทางรายการก็เริ่มลบคอมเมนต์และซ่อนคลิปเป็นส่วนตัว แต่ก็ไม่วายเจอชาวเน็ตโพสต์ข้อความทวง ผ่านแฮชแท็กในทวิตเตอร์ แฮชแท็กถ้าหนูรับพี่จะรักปะ โอม ภวัต มีการลบคอมเมนต์ที่ยอดกดไลค์พันกว่าออก ตอนแรกทีมงานลงสตอรี่ทวิตโปรโมทก็ลบออกด้วย หลังจากนั้นก็ลบซ่อนคลิปในช่องไป แล้วก็เงียบไปเลย ปกติช่องทำการบ้านตลอด แต่ทำไมเลือกคนที่บูลลี่คนอื่นมาออกรายการ งงนะ เลิกให้แสงกับคนแบบนี้ดีไหม และยังมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ไม่พอใจอีกมากมายอาทิ ลบคลิปออกอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แหละ แต่ที่อยากทราบคือทั้งสามคนไม่ได้ติดตามประเด็นสังคมเลยหรอว่าเกรซมีประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างร้ายแรง หรือรู้แต่ไม่สนใจ เสียใจที่ได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้จากก้อยนัตตี้ดรีมมากๆ ประเทศไทยไม่มีทางไปไหนได้ไกลหรอก ในเมื่อสื่อยังต้อนรับและสนับสนุนความรุนแรง การบูลลี่ในประเทศไทยยังไม่ใช่เรื่องใหญ่จนกว่าคุณจะได้เป็นเหยื่อ และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ